วันนี้บริษัท Mechanika จะมาทดสอบดูดของเหลวที่มีความหนืดสูงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น texapon N70 คือสารเคมีที่ใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆนะครับ และปั๊มที่เราจะนำมา test ให้ดูนะครับ ก็คือ Dosser LR Series นะครับ ประกอบเข้ากับตัวมอเตอร์เกียร์ด้านหลังนะฮะ และก็ต่อกับชุดอินเวอร์เตอร์ในตู้ control ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้เลยครับ มาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่าครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือ แม้ไม่มีของเหลวในเส้นท่อนะครับ ตัวปั๊มก็สามารถดูดได้ พูดง่ายๆเลยก็คือไม่ต้องล่อน้ำนั่นเองครับ ไม่ต้องเติมของเหลวให้เต็มเส้นท่อ เพราะว่าตัวปั๊มนั้นมีแรงแว็กที่สามารถดูดของเหลวที่มีความหนืดได้ครับ จะเห็นได้ว่าตัว texapon N70 เนี่ยค่อนข้างหนืดมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกินกำลังของตัวปั๊ม Dosser LR ของเราเลยนะครับ การใช้งานของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการลำเลียงเจ้า N70 เนี่ยเพื่อไปผสมกับสารเคมีอื่นๆต่อไปครับ ก็คือย้ายถังนั่นเอง เดี๋ยวผมจับให้ดูเลยว่ามันจะหนืดสักแค่ไหนสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวชุดนี้ทั้งตัวปั๊ม Dosser ทั้งมอเตอร์เกียร์แล้วก็ชุดตู้ control นะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Mechanika ได้เลยนะครับ